บัวเมียนเยแมงชาวเดียงนะหังจ่าไฟเสตามังกันนอมวิดีโอโอ แปงออนบัวเมียนหมอต่อยเยี่ยมลงเยไฟโอเยบัวเฮวเรตอนยางอีหอยนะยอตอบัวเมียนหมอต่อยตามังกะกองบีเมียนเยแมงชาวเดียงนะนินหังเตจาเยไฟชามนะว่าบัวจันไทเตนี่หมายว่าอ้วนแปงบัวนายตามิงชดขะเหนียหาดาวโกเมตุเยชิตายมาว่ามาจังโหตุโตอังควายโซนะเอวสมองเศรษฐีนายคุณเขาสินทุเสนเยโซโตเลก้องไหมาเตมวยเยนะเยชิตายออยกราฟเตนอมวิดีโอแต่ปุ่นนายบัวเมียนหมอต่อยตามังกาเจียก่อนนายยอปุ่นบัวเมียนหมอต่อยห้ามกากองว่าบัวจวงเจียเดียงเยี่ยมนายเปียวเฮนเปียวด่างนะบัวหมั่งกานะเดียงนะชาวนะบัวเมียนเยแมงนะนินมาติ๋วเจ้าหังเตจาเยไฟนายกะหยัวโซนินกองเดียงชาวบัวเมียนเยแมงนะนินเฮวบัวจีตาวน้อมจีเฮวเกณเกณน่ะเป๊เท่านายเดียงนะนี่ไม้จูงเยี่ยมนายกะเดียดาวออกนินซอตุวมซอตุปุยปุ่นนะเดียงเปียว่านินเดียงไฟว่านินเยเดียงนอมตุว่าอยู่ตุคาร์บอนไดออกไซด์ต่อไตลงโจสังเคราะห์แสงเป๊เท่านะบัวเมียนเยแมงนาเกณฑ์นาแต่ตุงจุงานไฟว่าเจียมไฟว่ากันนายตัวบัวออยหลอเท่าตุลงบัวไม้งานไม้จินไม้เปียวไม้เชียหลิวเจียเต้าเมียนชิตายห้ามกองอิดบัวไม้ว่าเกณฑ์นะช้ำเยนาบัวเยนเสนาตายจุเย็นเยียวเยเจียเต้าชีใต้โจกงผ้าห้อยผ้าหมวนปุนินตุนะเกณฑ์ช้ำเจียมาเตอยู่ใต้หลงพานอมเจ้าโจปุนินตุญานตุจินหังไม่กุนกองนินจูปนินตองฮานอหลิวนายบัวเมียนหมอต่อยห้ามเท่านายเดียงเยี่ยมนายเปียวด่างเปียวเฮนเยไฟเดียงตัวนินตุอวมประช้ำเจียด่างนานินเยจูงอยู่ใต้ให้หูเยเดียงตัวนินตุปุยตุหยุดเจียด่างนี่อยู่ใต้ให้เหงาเยบัวเมียนเยแมงนะปะตาฮะไหนบัวปอดตู้เยี่ยมทีวีเยี่ยมหนังสือพิมพ์นะกองว่าไม้เมียนตัวมายานมาจินช้ำก็ตายอยู่แต่ว่ากันไตในกันไตมาเตดาราอยู่ใต้มาเมียนออยช้ำก็เป็นชิ้นเป็นหวานเมียนอยู่ใต้ไกวกัวเดียบเดียวพารีพลายเงแต่นะเวจุเกณฑ์เหยียดหยงฮะหนังเก่าปุนนายบัวเมียนเยแม่เยี่ยมลงแปงออนชีใต้ไม้ตะเหย่นอมจีเหี่ยวโกรโกรนะบัวหามเถาเดียงนะนินเปจุเดียงตัวนินตุเกณฑ์เปียตายหรือว่านินหลงวมหลงปุยหลงหยุดหลงคาร์บอนไดออกไซด์จัวปุนนายเดียงนินมันมันโลฟาวเป็นจุต้มเดียงโลเจียนเยโกรเปเท่านะบัวเมียนเยแมงนะนินตายจุนะบัวต่อจินต่อยานตัวบัวตุตายนะต่อมิงรอเจ้าลงเยสี่โจต่อมิงโตโซต่อมิงโจลงเยเจ้ามาเตเมียนอยู่โกรไม่จุเจ้าต่อมิงโจ เป็นเยสี่กวยตอเมงหรอเดียเปียวปัวชิงโชเยก้องเถาโกรนะมาติวโกนะเหย่อกองปุ่นเตว่าบัวเมียนหมต่อยห่วงมาเตาเมียนนะนินหมายตุอีติวเดียงใต้มาติวนะเป็นชำชาเดียงชาวว่าเราเดียงชำชาเดียงนะนินตอแต่จวงนะกะหยัวเปียวเยวนตองนะเปียวไหนว่าไม่หลาดหังเยเทงท้องยาวท้องบิวมาหายแอไม่เรานะนินตอมินจวงนะขันเหนียเปียวโกเยนะขันเหนียนะไม่ว่ายาวไม่บัวหายโลเยป่วนผาหอยเจียตายตุเจียบเฮียงชำชาเดียงเนี่ยตายโรฟาวช้ำหายอะไม่ชาไม่นอมมาหายหวังกวนตุดิบเจงหรือเราเดียงน่ะนินโรตายอยู่แงะแงะแงะวิจุนะนินปวงจุยาวปวงจุบัวผาหอยชำชาเดียงนินจุห้ามก้อนนินน่ะโอ้ลงหาตู้เยี่ยมนะกันอยู่อะจุปวงยาวปวงบัวหายไม้ต้มลาดเทงท้องเจนินไม้ห้อยนะปองจุต้มยาวต้มบัวปวนจุนะลาดนะบางมิงชำชาเดียงนินปวงเจียต้มยาวต้มบัวนะยาวนะใจว่าป่วนนะชำชาเดียงเนาเจงไม้เรานะนินอยู่ปวงนะยาวนะบัวผาหอยป่วนฮานอนนี่แต่งให้เนาให้คิงเป๊เท่านะบัวเมียนยแมงนะบัวห้ำก็นะบัวนะเอ็นหายฮะห้ำก็นะบัวนะลงเจียไม่ให้ยุงโจตุปุ่นนะบัวคิงนะเตนะบัวแต่งแกงกิ่งปวงจุนะยาวนะบัวไฟหรือบัวแต่หมักกันนะเดียงไม้เกณฑ์ไม้โกรหรือตะฟาร์มนอมนะนินเอวกิฟเดียงเยกิฟนะนินเปจุนะเดียงนินปุนออกซิเจนบัวตุเท้าเฉียเดียงนินเทงท้องล่างปุนนะบัวเมียนตุจุยตุฮิตควรเดียงนะในปุนตองเอียมปุนนะเจียบบมาหายเอียมเปียเท้าบัวเมียนเยกิฟไหนแต่ตุงนะบัวตุเทงตีเตาตุปุนกันนายตุปุนญานปุนจินปุนชะตีเตาเมียนหังบัวเมียนนะไม่มูลนิธิพัฒนา Iu-Mienh ไทยนะถือว่านินลงเหียวตุปุนเจลแอลกอฮอล์บัวเมียนหมัวต่อยนะกิฟนะนินเป๊เท่านะหังบัวเมียนนะพาเต่านะหมายว่าตังเยบัวเยตังนะนินหมายโตหรือว่าบัวเทงเตรียมนะโตนะปุนตีเต่าเยตังนะตุเจียตุยังหังจาเย่งพาเต่าเยกองแต่นเตจาโหลนะไม่เกณฑ์ไม่โกรไม่กิฟเตปัวจีนะยอปุนบัวเมียนมาต่อยห้ำกะกองบัวนะไม่จอยเยไฟห้ำกองบัวเมียนมาต่อยเยแม่งนะเป็นจุนะเดียงตัวนินโลนินหังไม้เปี้ยวไม้เดียงจุยเยเต่าเต่าโออีทอยเอียเหลตอนยางมิงด่างอะตัวบัวตะปวนจะเสียงแหลงจริงบัวเมียนมาต่อยช้ำโอ